นี่เป็นภาพเปรียบเทียบของบ้านลอยน้ำในช่วงเมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าระดับน้ำในทุ่งบางระกำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลทำให้น้ำเนี่ยเริ่มเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในบริเวณหมู่ที่ 15 บ้านคลองประกายตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาส่งผลทำให้ชาวบ้านเขาบอกว่าเริ่มได้รับความเดือดร้อนจากน้ำที่ท่วมสูงชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินแล้วด้วยครับ
ก็อยู่นี่เนี่ย ไม่ไปไหน ก็ลำบากเอาหน่อยน้ำท่วมก็เรือ แต่มีถนนไปงี้ก็ มีให้เดินไปได้
อืมครับ แล้วส่วนของความเดือดร้อนด้านถุงยังชีพหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้เราต้องการไหมครับ
ต้องการครับ เดือดร้อนอาหารแห้งอะไรข้าวก็ น้ำมันก็มีนี่แหละ โรคภัย
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านริมแม่น้ำยมตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงเก็บทรัพย์สินสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงหนีน้ำค่ะป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นชาวบ้านบอกว่าหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ ทำให้ปีนี้เนี่ยน้ำท่วมเร็วกว่าทุกปีนะคะที่ผ่านมาจริงๆแล้วเขาบอกว่าก็ท่วมทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้ยังไว้วางใจไม่ได้เนื่องจากว่ายังไม่พ้นหน้าฝนนะคะแล้วก็ประกอบกับการประกาศเตือนจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขายังให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่ค่ะ
ยังกังวลอยู่เราเขาว่าพายุมันยังไม่หมดเขตน้ำนะยังไม่หมดเขตน้ำประมาณตุลาไอเนี่ยกันยาไปแล้วเนี่ยมันน่าจะลดนะแห้งนะธรรมดาเคยอย่างนั้นทุกปีอ่ะแต่เข้าตุลาก็ไม่มีแล้วน้ำอ่ะก็ยังกังวลอยู่อ่ะเผื่อ พายุ <laughs> ไอพายุเข้ามาแล้วก็ไม่แน่นะมันจะมาอีกรอบเปล่าเราก็ไม่รู้แต่นะ ไม่แน่ใจ ก็กังวลอยู่นะ <laughs> ยังไม่เอาของลง <laughs> แต่เกิดมาแล้วก็ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งนะ
ตอนนี้ก็ยังเอาของไว้ที่สูงอยู่
เอาไว้อย่างนี้ตลอดต้องขวาเขตน้ำจะหมดแต่เนี่ยถึงจะเอาลง
ขณะที่จังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมประชาธรนำน้ำอาหารไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งหมิ่นหมู่ที่ 4 ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้ค่ะจุดนี้เขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะระดับน้ำสูงอยู่ที่ 30-80 เซนติเมตรเนื่องจากว่ากว้านพะเยาเนี่ยยังต้องระบายน้ำอย่างต่อเนื่องและคาดว่าน้ำจะท่วมพื้นที่แห่งนี้ไปอีกหลายวันค่ะ